สวัสดีค่ะนักเรียนและคุณครูปลายทางทุกท่านนะคะพบกันอีกเช่นเคยนะคะในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษานั่นเองนะคะวันนี้เราจะเจอกันทุกๆวันอังคารชั่วโมงที่เท่าไหร่คะเด็กๆอ่าชั่วโมงที่ห้านะคะเราก็จะเรียนวิชาตอนเช้าเรียนวิชาอะไรบ้างของวันอังคารเรียนวิชาอะไรเอ่ย อ่าภาษาอังกฤษวิชาที่สอง ภาษาไทยวิชาที่สาม คณิตศาสตร์นะคะแล้วเราก็ ช่วงบ่ายนะคะนักเรียนก็จะเรียนอีกด้วยกันสามวิชาก็คือวิชาสุขศึกษาแล้วก็ภาษาไทยอีกหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็วิชาสุดท้ายก็คือ พละศึกษานั่นเองนะคะแสดงว่าวันนี้เป็นไงเอ่ยพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะทั้งต้นทางและปลายทาง ถ้าพร้อมแล้วยืนตัวตรงนะคะก้างโต๊ะตัวเองค่ะเดี๋ยวเราจะได้มาเคลื่อนไหวพร้อมกันนะคะอย่างสนุกสนานนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย อ้าวไม่ได้ยินเสียงเลยพร้อมหรือยัง อ้าวกลุ่มที่สองนี่ชัดเจนมากกลุ่มที่หนึ่งพร้อมหรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วไปสนุกพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ รอแป๊บนึงนะคะ รู้สึกว่าความรู้สึกของเพลงมันจะช้าไปนิดนึงนะ
แตะแตะแตะแล้วตบมือแตะแตะแตะ แล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัวตบตบตักแล้วยักเอวตบตบตัก แล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลงสลัดแขนแล้วตบมือสลัดแขนแล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัว ผลักงกหัวแล้วยักเอวผลักงกหัวแล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลง แตะแตะแตะ แล้วตบมือแตะแตะแตะ แล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัว ตบตบตัก แล้วยักเอวตบตบตัก แล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลงสลัดแขนแล้วตบมือสลัดแขนแล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัว ผลักหมกหัวแล้วยักเอวผลักหมกหัวแล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลง แตะแตะแตะแล้วตบมือแตะแตะแตะ แล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัวตบตบตัก แล้วยักเอวตบตบตัก แล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลงสลัดแขนแล้วตบมือสลัดแขนแล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัวผลักหมกหัวแล้วยักเอวผลักหมกหัวแล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลง มาสิมาสิเพื่อนเกลออีกเธอและตัวฉัน จะคู่เต้นรำด้วยกันสุขสันต์ร่าเริงหรือไทยมาสิมาสิเพื่อนเกลออีกเธอและตัวฉัน จะคู่เต้นรำด้วยกันสุขสันต์ร่าเริงหรือไทยลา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  มาสิมาสิเพื่อนเกลออีกเธอและตัวฉัน จะคู่เต้นรำด้วยกันสุขสันต์ร่าเริงหรือไทยมาสิมาสิเพื่อนเกลออีกเธอและตัวฉัน จะคู่เต้นรำด้วยกันสุขสันต์ร่าเริงหรือไทยลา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  มาสิมาสิเพื่อนเกลออีกเธอและตัวฉัน จะคู่เต้นรำด้วยกันสุขสันต์ร่าเริงหรือไทยมาสิมาสิเพื่อนเกลออีกเธอและตัวฉันจะคู่เต้นรำด้วยกันสุขสันต์ร่าเริงหรือไทยลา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  มาสิมาสิเพื่อนเกลออีกเธอและตัวฉัน จะคู่เต้นรำด้วยกันสุขสันต์ร่าเริงหรือไทยมาสิมาสิเพื่อนเกลออีกเธอและตัวฉัน จะคู่เต้นรำด้วยกันสุขสันต์ร่าเริงหรือไทยลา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 
โอ้ย เป็นไงคะสนุกไหม อ่าถ้าสนุกขอเสียงปรบมือพร้อมกันสองครั้ง โอ้มีแถมไม่เอาไม่เอาไม่ชอบของแถม วันนี้ยังไม่อยากแจกของแถมเอาเอาไหมคะลูกปรบมือพร้อมกันสองครั้ง ใครเอ่ยใครเอ่ย เอาวัชิระแสดงว่าทางกลุ่มนู้นนะแพ้อยู่หนึ่งครั้งแล้วนะเอาใหม่นะคะลูกพร้อมกันทั้งต้นทางและปลายทางค่ะ ปรบมือพร้อมกันสองครั้ง โอ้น่ารักมากเยี่ยมมากเลยเอาปรบมือให้กับตัวเองหนึ่งชุด เอาหนึ่งชุดทำไม่ได้เหรอคะของที่คุณครูมิ้งเคยสอนไว้ไงทำยังไงเอ่ย เอาใหม่ เอาใหม่เอาหนึ่งสองสามปรบมือพร้อมกันหนึ่งชุด โอ้โหน่ารักมากเลยเสียงดังฟังชัดนะคะเป็นไงบ้างบ้างคะเด็กเด็กปลายทางนะคะสนุกสนานหรือเปล่าเอ่ยนะคะถ้าสนุกสนานนะคะเราก็นี่ก็คือวิชาสุขศึกษาก็คือเน้นให้เด็กๆนั้นมีความสุขสนุกสนานนะคะพร้อมกับมีร่างกายที่แข็งแรงสุขภาพที่ดีนั่นเองนะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมกันดีกว่าค่ะไปดูสไลด์พร้อมกันดีกว่าค่ะวันนี้ครูมีอะไรมาฝากเด็กๆค่ะเชิญค่ะ เอาอ่านพร้อมกันเลยค่ะ